ตอกย้ำแล้วตอกย้ำอีกวันนี้ก็ยังยืนยันว่ามาเลือกครีม MJ ครีมลดฝ้าอันดับหนึ่งของเมืองไทย วันนี้มายกให้ MJ White นะคะกล่องเงินกระปุกขาวสูตรใหม่ ขาวขึ้นกว่า 4 เท่าค่ะ ของแท้ต้องบริษัท AK Group เท่านั้น สบู่กว่าจะเลือกใช้กว่าจะหาสิ่งดีๆ กว่าจะตามหามันต้องใช้เวลามากนะคะ มันมีขายอยู่ทั่วไปค่ะตามท้องตลาด แต่วันนี้ค่ะมาเจอแล้วนะคะ สบู่ 60 DNA ค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวสเตียรอยด์สิวผด สิวอุดตัน สิวที่มีผิวแพ้ง่าย แพ้สารประหลอด แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ในสบู่นี้ยังมีสารประกอบที่ได้รับรางวัลนาโนขององค์กรนาซาค่ะ ม้ามั่นใจนะคะ การเลือกใช้สบู่ของม้าพิถีพิถันมาก ไปหาซื้อนะคะ สบู่นี้มาแนะนำ